สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ก็เราได้ชื่อด้อมมาทั้งหมด4ชื่อใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็ไปคุยกันครับว่าเราจะเอาชื่อ
หวานใจมิวกลัฟครับผม
ทำไมครับยายน้อง
ก็ชอบ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ชอบไง
เราคิดว่าชื่อนี้มันน่ารักดีครับเพราะเราสองคนเนี่ยอยากให้ทุกคนเป็นหวานใจของทั้งมิวและก็กลัฟครับผม
ใช่ครับแล้วก็มาเป็นหวานใจของมิวแล้วก็กลัฟกันเยอะๆนะครับ
ใจเธอเป็นคนสุดท้าย มา คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ ถึงโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจ จะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน ช่วยกันร้องด้วยนะครับผมตอนนี้ โอเคไหมครับผม จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อย มือฉัน